สวัสดีครับพี่น้อง มาได้ ชั่วโมงกว่าแล้วครับ มาแล้วก็เดินอ้อม ป่าฟักทอง มองว่าที่เดินทางขอบก็เดินดูว่าผึ้งจะบินออกจากป่าฟักทองฝั่งไหนด้วยครับ ไม่รู้จะตามถูกรังหรือเปล่าครับ ถ้าตามผิดรังก็เจอผึ้งไม้ครับ เจอผึ้งไม้ก็ไม่ได้ตีครับ แต่เห็นไว้ก็ อาจจะเขาจะเอาก่อนเรา นี่ครับตัวตอมดอกฟักทอง เอาเกสรครับส่วนมากจะเอาเกสร บินไปสามทางครับสี่ทาง มีผึ้งไม้ด้วยครับไม่รู้จะตามเจอ ผึ้งเป็นรังแล้วหรือเปล่า ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า นี่ไปนี่ ไปนี่รังหนึ่งครับ ไปนี่หายแล้วครับไปที่เสาไฟฟ้า ไฟฟ้าแรงสูงตรงนี้หายแล้ว ไม่มีบินไปเลย วันนั้นก็ไม่เจอรังครับ <laughs> รังนี้ มาตั้งสองคน วันนั้น แล้วก็บินไปนี่อีก เลือกเอาครับ ว่าบินไปจุดไหนที่เป็นรังแล้ว ดอกฟักทองครับ ดอกฟักทองบรรยากาศดีเลยครับวันนี้ บรรยากาศเข้าท่าเลยสำหรับ การเดิน ไม่ร้อนจนเกินไป ฝนไม่ตก นี่ครับ ตัวเกสรเต็ม ขา เริ่มเต็มขา โอ้ตัวนี้ก็เยอะ บรรยากาศดีดี อาจจะได้ตีอยู่หรอกครับดอกฟักทองนี่ บรรยากาศแบบนี้ เมื่อวานเอารถไปทำครับ รถบุกเบิกเหลือเกิน สมบุกสมบัน รถต้องทรหด <laughs> อยู่กับพรานหมึกรถต้องทรหด โอ้ยเกสรเริ่มเต็มขาแล้ว มุดเข้าไปเลยดอกเล็กๆ โอเคครับ ไปด้านบนนะครับด้านทิศตะวันออก ไม่มีบินไปนี่เลยครับ บินไปนี่หายแล้ว บินไปต้นกระบก บินไปนี่บินไปนี่ ไปครับ ไปข้างหน้านะครับไม่รู้จะมีตัวบินสวนตัวเราหรือเปล่า ผึ้งหารังยากครับ อาจจะอยู่ต่ำ อยู่สูง ต้องหาบินตัวบินตัดเราครับ ฉากไปฉากมาอยู่ ไปครับ ด้านหน้านั่นแหละ ทางทิศตะวันออก สรุปแล้ว ขอให้เจอผึ้งที่เป็นรังแล้ว พื้นที่นี้มีน้ำอยู่ครับ มาตรงนี้มีตัวตอมครับ มีตัวครับ ตัวผึ้ง ถ้าหากว่าบินกลับคืนกับพื้นที่จะแคบลงครับจะเห็นรังอยู่ บินไปต่อพื้นที่จะกว้างกว่าเก่าครับ ดอกมันยังไม่ถึงเวลาตอมครับ ตัวผึ้ง ดอกมัน เดี๋ยวขอเล็งสักพักสักพักครับตัวนี้ ไปดูว่าจะบินกลับคืนหรือเปล่าหรือว่าบินไปต่อ ถ้าบินกลับคืนก็สวยครับพื้นที่แคบลง บินไปนี่ครับ ป่าฝักทองอยู่นี่ครับ จากป่าฝักทองบินมา แต่ตัวตรงตอมมาคูนี่ บินไปนี่ครับ ต้นกระหาต้นสะเดา ต้นสบู่ดำ ต่ำๆครับ เลยนั่นก็จะเป็นทางแล้วครับ ไปครับ ไม่ได้บินไปต่อครับ บินตัดไปนี่ครับ รอลุ้นครับจะเจอรังหรือเปล่า จุดนี้ก็สำคัญครับ จุดที่สองนี่ สำคัญไม่แพ้กับจุดแรกเลย มีตัวหนึ่งเลยครับบินไปนะครับ ดอกมันก็จะตอมตอน ห้าโมงเช้า ห้าโมงเช้าไปจนถึง ค่ำนู่นแหละครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ตอม ไปครับ ไปข้างหน้านั่นแหละ มาถึงจุดที่สองที่ผึ้งบินมาแล้ว ยังไม่เห็นรังครับ นี่ครับแถบ ต้นที่หลอดสบู่ดำ ก็หาสะเดาหนาอยู่ครับ บินตัดมานี่แหละครับ ส่วนมากจะไปตอมดอกปักทองจุดแรกนะครับ จุดที่สองตัวน้อย อู้ยุง อู้ต้นสะเดาหนาอยู่ ไม่อยู่ ต้นกระเดายังนาอยู่ครับ เออ คนใหญ่ด้วยนาอยู่ คอนอินอินครับ คอนอินอินนาอยู่ ไป ไปตามแถบนี้ครับ ต้นที่รอสบู่ดำ หาที่เดินง่ายๆดีกว่า ตรงนี้เดินง่ายครับ บินมาตรงต้นตะหาด ต้นกระหาด มหาด สบู่ดำก็อย่าประมาทครับ พยายามมอง ถึงจะไม่เห็นรังก็พยายามมองดูตัว บินเข่าบินออก อ๋อตรงนี้จำได้แล้วมันมีอยู่ สบู่ดำอยู่สองแถวครับหุ้นแถวหนึ่ง ดูแถวนี้ก่อนครับแถวแรก โอ้เห็นรังเห็นรังผึ้งแล้ว เห็นรังแล้วเห็นรังแล้ว โอ้เห็นรังแล้ว อืม รังไม่ใหญ่ เห็นรังแล้วครับอยู่ต้นหาด เออดอกปักทองบินมาเต็มเลย โอ้โหผึ่งไม้ ผึ่งไม้ครับเต็มที่ก็เกือบเท่าโลมอไซค์เลยครับ ยังไม้อยู่ครับ อีกสักสิบวันสิบกว่าวันได้เลย นี่ครับ ดำๆนี่ครับหนาอยู่เลยครับ ผึ่งไม้ครับ ข้างล่างหนา ด้านข้างก็คงยังยังไม่เป็นวงเหรอ อ่ะ ย้อนแสงหน่อยครับ ไปครับ ไปที่อื่นต่อ ผึ่งไม้ ขอถ่ายรูปสักหน่อยครับ โอเคครับพี่น้องเห็นรังผึ้งละ รังนี้ลอย ขึ้นไปแล้วครับเป็นผึ้งไม้วะนะ วันนี้จะมาจัดการครับ นี่ครับ พบ อันนี้เป็นคอมมิวนิสต์ สาบแรง ใบยูคาหน่อยๆ ตรงมือจับนี่อย่าให้อย่าใหญ่เกินครับพอใหญ่เกินแล้วเราจะจับ เกินมือเกินนิ้วเราครับ จากก้าว่าให้ จับได้ครับ เนี่ยมีมือจับด้วย ใบไม้สด สำหรับ ไอ้ เครือแต่หาไม่ได้ ก็ใช้ปอครับ ต้นปอเขาไม่ปลูกหรอกครับ ปอเนี่ย ปอ เลี่ยงอกเองตามธรรมชาติ ต้นปอ เราก็เอามาลอกต้นสดๆเนี่ยลอกง่าย อืม อืม โอเค วันนั้นก็เห็นตัวตอมดอกยูคาครับลังนี่ แต่ก็ตีถอยไปแล้วลมมา โยกเยกโยกเยก อ่าลมลมลม ลอยมีคนไปดูใต้ต้นแล้วครับ อ่าเอาใบออก ใบออกเรียบร้อยก็ฉีก ฉีกเอาแต่เปลือก แล้วแต่ถนัดครับ เชือกปอแล้วแต่หาได้ ครบก็เหมือนกัน นี่เราก็ฉีก สองเซน อืม โอเค ที่มัดเรียบร้อย ใบยูคาก็ได้ใบอะไรก็ได้ครับใบสดๆ มัดปลายก่อน หลวมๆไม่ต้องแน่นครับ ตรงที่เราจุดเนี่ยไม่ต้องแน่นครับ เอาแค่หลวมๆ อันต่อไป สายสะพาย ที่มือจับก็จะมีสายสะพาย ไม่ใช่ยาคาครับ ยาคาจะแน่นกว่า อืมเอาแน่นๆไปเลย ลองดามจับนี่แน่นๆ ร้อย สายสะพาย ที่จุด เรียบร้อยครับหมดจะทำครบ เขาขึ้นแล้ว ผึ้งลายครับลังนี่ ลงมาเล่นงาน เต็มเลยครับนะ คนหาผึ้งครับโอ้โหมาตอม ต้องคอนนี่เต็มเลยครับ อืมทำขบชาไปหน่อย <laughs> เออ ไม่เป็นไร หารังใหม่ เป็นวิถีชีวิต อ่ะทางนี้จะเห็นรังไหมรู้ เห็นรังหรือเปล่าเนาะ เห็นอยู่ขอบบนรังหน่อยเดียวครับ คือลายนะนี่รังนี่ รังขาว แหมรังสวยดีเออ เอ๊ะหัวหน้ำ หัวหน้ำปิดตาด้วยครับเออ ตัวกำลังมาครับ โอ้โหตัวกำลังมาครับอีกรังครับพี่น้อง ไก่กันครับ รังนี้ไม่ค่อยดุ <laughs> รังที่เขาตี <laughs> ยังดุขนาดผมยังโดนอยู่ข้างหลัง <laughs> รังนี้ต้องรีบขึ้นมาครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> เออหัวหน้า สวยใหญ่กว่ารังครับ โอเคครับ ไปอีกด้านหนึ่งครับ เออหัวหน้ายังแจ่มตั้งกล้องครับอีกสักครู่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตั้งกล้องครับ โอเค ลุยเลย ไล่ซะด้วย อยู่ไม่ไกลกันต้องใส่ลังนั่นเลยครับ บินมา ลังที่เขาตีมันเป็นที่โล่งครับ ลมแรงเลยดุ ลังนี่อยู่ทึบ ไม่เป็นไร แต่กระโดนมือ ถุงไม้ครับพี่น้อง โอเค ขามโคก อยู่กับต้นมะขามโคกมะนาวสวยเลย โอ้ยสวยสวยสวย เกสร เกสรไม่ค่อยเยอะ อ่ากินไป อืม น้ำโอ้ยอย่างสวย สวยสุดๆ ไหนล่ะ ก้นถุงอยู่ไหนล่ะ เอาไปสิ มัวแต่ลีลากับทำครบ ไม่เป็นไรแล้ว ทำครบก็ลังแล้ว เสียงตีถอยแล้วปัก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  <laughs> ขำ เออ เออ หลังนี้ลีลาได้ อืม อืมยังช้ำเลย ครับพี่น้อง โอ้ยยังช้ำเลย สวยๆช้ำๆ ปิดตาสวยๆฟึบ อืม ว้าว ว้าวไปครับ ลง โอ้ขาดตัว คือจะขาดถ้าไปล่าง โอเคครับ ตัวนี้เราจับอย่างบ่อยเลยครบเขา แล้วเขามองไม่เห็นโอ้ยมันโยด เหลือหลอดตาเขา ผมก็แทบจะไม่เห็นเมื่อกี้นี่ จะผึ่งแก่หรือผึ่งอ่อน ไม่รู้ครับ ใบไม้หนาครับนะ บนยอดเดี๋ยวเจอกันครับทำครบ เดี๋ยวเจอกันบนยอด อีกสักครู่ โอเคด้านบน โอ้ยสุดครบแล้ว โอ้ โหลมก็แรง อยู่ใต้รังครับ อึ๊บ ขอภาพสวยๆสักภาพ โอเค ยังไม่โดนควัน แต่ว่าจุดครบแล้ว ลุย ควันไปแล้ว โอ้ย โอ้ย รังสวยซะด้วย โอเค ลุยเลย ค่ำแล้ว ว้าว สวยสวย สวยจังเลย สวยจังเลย โอ้โห โอ้โห น้ำ นี่หรือเปล่าวายหัวน้ำก็มี น้ำมาถึงนี่เลย อ้าวปาดยังไงล่ะ ฉันจะปาดยังไง ซึกวาย นี่หัวน้ำมองไม่เห็น <laughs> ด้านนั้นมีหัวน้ำครับโอ้โหน้ำไหลจบเลย เออน้ำยังสวย ปิดไว้ปิดไว้ คอนโค้ง ก็เลยมองไม่เห็น โอ้ เกสรร่วง อือหัวน้ำอย่างใหญ่ หัวน้ำอยู่ฝั่งนู้นครับอย่างใหญ่เลย อืมเดี๋ยวไปเก็บข้างล่างครับ ยังไม่เห็นอะไรแล้ว ฟ้ามัวดินแล้ว มะนาวลบสายตาเรา อ่า ไปแยก ปิดตาครับด้านหนึ่งยังใหญ่ครับ กินได้กินไป เดี๋ยวไว้หน่อยนึง ตรงนี้เหลือไว้ให้ โอเค ไปครับลงครับ ชิ้นที่สองครับ สรุปยอดด้านล่างโอเคครับพี่น้อง โอ้ เอามีมออกก่อน มีมจะใส่ที่หลัง หลังนี้ไม่ได้ถ่ายครับ สวยๆเลย ไม่มีน้ำ ไปเลยเลยนะ โอ้มันสองชิ้นนี่นะ เดี๋ยวแต่ชิ้นเดียวใส่ได้อยู่โอเคเลย ถึงสองชิ้น น้ำออกมาน้ำลังแรกครับสวยๆเลย หนึ่งโลได้อยู่ อึ๊บวาง นุ่มๆครับ ต้องทำให้นุ่มๆ ใส่ไป ไป ว้าว ชิ้นนี้อ่อนอ่อนไปบนครับ น้ำ อันนี้ นี่ก็อ่อนเหมือนกัน ปึ๊บ โอเค ไปเป็นนิ่ม น้ำแจ่ม นิ่มครับน้ำแจ่มเลย สวยๆเลย อืม พอแล้วครับ ไปไปเถอะที่นี่ ไปไปเถอะ ลังเล็กโอ้โหหัวหน้าเกินลังเลยครับ อ๋อปิดตาอ้อมเลย สองลังครับโอเคเลย โอเคครับ เห็ดโคนอีก งอกหลายอยู่ครับ เห็ดโคนก็ได้กับเขาครับ ผึ่งก็ได้ค่าแรงไป ครับจบคลิปครับพี่น้อง เอาผึ่งไปขาย น้ำผึ้งเอาไว้ที่บ้านขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ